สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันในการแนะนำนะครับกิจกรรมใหม่เวอร์ชัน 2.0 นะครับหรือว่าเมือง Inazuma ที่กำลังจะมาถึงของเกม Genshin Impact นั่นเอง ก็ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่บนเว็บไซต์ Official แล้วนะครับเผื่อใครอยากมาอ่านเองเต็มๆเนาะก็สามารถไปหาอ่านได้ที่เว็บไซต์ Official เลย ก็ใครที่เข้ามารับฟังกันแล้วก็มาดูกันเลยนะครับว่าเรามีอะไรที่เราควรจะรู้หรือว่าใครอยากจะรู้อะไรต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้าง เกี่ยวกับการมาของ Inazuma เนี่ย มาเริ่มกันเลยครับ ก็ ของเวอร์ชัน 2.0 เนี่ยเขาน่าจะแบ่งเป็นหลาย ๆ ช่วงหน่อยนะครับ เพราะเท่าที่เข้าใจเนี่ยเกาะที่เราจะไปถึงเนี่ย Inazuma เนี่ย จะเปิดยังไม่ครบนะครับเขาจะยังกักไว้เปิดทีละเกาะทีละเกาะตามแต่ละ patch ที่จะมาในอนาคตเนาะทีนี้ช่วงที่1เนี่ยนะครับก็กิจกรรมแน่นอนนะครับก็จะมีอายากะแล้วก็โยมิยะนะครับเป็นตัวชูโรง ใน patch นี้นะครับสำหรับตัวละครใหม่เนาะก็ช่วงแรกเนี่ยแน่นอนนะครับรู้กันไปแล้วแบนเนอร์อายากะจะมาก่อนนะครับโดยตัวละคร4ดาวที่ตามมาด้วยก็จะเป็นหนิงกวงหยันเฟยแล้วก็ ชงอินนั่นเองนะครับตัวอายากะก็จะเป็นตัว limit เป็นตัว limited เหมือนเดิมนะครับก็คืออยู่ในตู้กาชา rate up ตามปกติใครที่สนใจอยากได้ก็อย่าลืมกำเงินไปเปิดกันนะครับกำเงินไปเปิดกันเนาะ แล้วก็ตู้อาวุธก็จะมีดาบใหม่นะครับเป็นดาบเล็กนะฮะอันนี้จะเป็นดาบเล็กอันใหม่รวมกับหอก Skyward Spine ที่จะมาในงวดนี้นะครับดาบใหม่มีชื่อว่า Mist Splitter Reforged นะครับโดยอาวุธ4ดาวในตู้เนี่ยก็ที่น่าสนใจก็จะเป็น Stingless แล้วก็ดาบใหญ่ Sacrificial นะครับสำหรับสาย support ทั้งหลายนะครับดาบใหญ่ Sacrificial เนี่ยเป็นดาบ re skill นั่นเองเผื่อใครเอาชงอินไปเล่น sup ดาบเล่มนี้สำคัญมากนะครับ <coughs> ก็กิจกรรมที่จะเริ่มเลยนะครับคือตัว patch เนี่ยอัปเดตวันที่ 21 นะครับกิจกรรมเริ่ม 22 ก็ 1 วันนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมที่จะได้รางวัลเป็นเป่ยโตนั่นเองนะครับตัวละคร 4 ดาวธาตุไฟฟ้าดาบใหญ่ ตัวนี้เลยนะครับสำหรับใน patch นี้ก็คือว่ากันง่ายๆว่าแจกเปยโตนั่นแหละนะครับแจกเปยโตเนาะก็ใครที่ยังไม่มีหรือใครยังปลดดาวไม่ครบอยากได้ดาวเพิ่มก็แน่นอนว่าจะต้องมากดรับกันนะครับโดยของรางวัลในกิจกรรมนี้มีมงกุฎให้ด้วยนะครับมีมงกุฎให้ด้วยแล้วก็มีไอ้คัมภีร์สีทองเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับก็เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะว่าเอาไปใช้ทำอะไรได้นะครับ ปึ๊บแล้วก็กิจกรรมสมบัติที่สาบสูญนะครับใครที่พลาดกิจกรรมที่แล้วนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงมินิซีรีส์กลับมาใหม่อีกครั้งแล้วโดยคราวนี้ได้เพิ่มสีใหม่เข้ามาด้วยนะครับนั่นก็คือสีม่วงไฟฟ้าแบบนี้นั่นเองของเดิมเนี่ยมีสีฟ้าสีทองแล้วก็สีชมพูนะครับใครที่พลาดคราวนั้นไปหรือว่าเพิ่งมาเล่นนะครับก็ อย่าพลาดกิจกรรมนี้นะครับอย่าพลาดกิจกรรมนี้นะครับการเล่นเราจะไม่เหงาอีกต่อไปนะครับจะมีน้องคอยบินข้างๆ ทำเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งน่ารำคาญอยู่ตลอดเกมนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขามีการแนะนำ quest ระดับตำนานแน่นอนนะครับว่าจะมี quest ระดับตำนานนะครับบทแห่งกระเรียนหิมะนั่นเองนะครับก็คือ quest ของอายากะเนาะแล้วก็ต่อด้วย quest ของโยมิยะเลยนะครับก็คือบทแห่งประกายสีทองก็น่าจะมาให้เล่นกันรัวๆแน่นอนนะครับโดยเขามีเงื่อนไขอยู่นะครับว่าจะเล่น quest ของ โยมิยะได้เนี่ยจะต้องผ่านบทที่ 2 ฉากที่ 1 ก่อนนะครับเทพเจ้าผู้เป็นนิรันดร์ที่ไม่สั่นคลอนโดยอันนี้เข้าใจว่าเป็น quest ที่พออัปเดต patch เข้ามาเราก็จะได้เล่นกันเลยนะครับเนี่ยเป็น quest เทพเจ้าเนาะคือบทที่ 2 ฉากที่1เมื่อเราไปถึง Inazuma เนี่ยเข้าใจว่าเราจะได้เดิน quest อันนี้เลยนะครับทำให้ quest ตัวละครใหม่ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเราน่าจะได้เล่นเลยนะครับน่าจะไม่ต้องรอนะผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยมาณที่นี้แล้วกันนะครับ ก็มาดูกันเอานะครับตามนี้เนาะ ก็มีให้ทดสอบตัวละครแน่นอนนะครับก่อนจะเปิดหากันนะครับมาลองเล่นกันดูหยันเฟยนี่เป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆตัวหนึ่งนะใครยังไม่มีตัวหรือใครอยากรู้ความสนุกในการเล่นเนี่ยมาลองทดสอบตัวละครดูให้สาแก่ใจกันได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการแนะนำแพ็คช่วยเหลือแพ็คเติมเงินเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Battle Pass ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับอาวุธยังเป็นเซตเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนใหม่สักทีนะอันนี้ก็ใช้กันยาวๆใช้กันยาวๆนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นแนะนำช่วงกิจกรรมต่างๆในช่วงที่1นะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมอื่นตามมาเนาะที่เขาแนะนำเนี่ยมันน้อยมากนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ เข้าใจว่าเขาจะให้เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในการไปสำรวจ map นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของ Inazuma เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่เราควรจะรู้กันเอาไว้เนาะก็มาไล่ตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มที่บันทึก Inazuma ฉบับที่1นะครับก็เกี่ยวกับ โดยรวมนะครับในแผนที่ Inazuma เนาะว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับเขาใช้คำว่าไฟฟ้าที่แสนลึกลับ ก็ แน่นอนนะครับสิ่งที่เราจะน่าจะได้ใช้เยอะๆหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของต้นไม้นะครับ Thunder Sakura นะครับโดยเจ้าต้นไม้ Thunder Sakura เนี่ยมันจะมีดอกไฟฟ้าที่ให้เราไปเก็บเพื่อเอาไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆของ Inazuma เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสำคัญมากนะครับโดยดอกไม้ไฟฟ้าเนี่ยชื่อว่า Electrogranum นะครับผมย่อยให้แบบนี้เลยเนาะคือเจ้า Electrogranum เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการใช้ผจญภัยแล้วก็สำรวจที่ Inazuma จะเจอที่ต้น Thunder Sakura นะครับ แล้วก็เขาจะมีแนะนำต้นไม้ต้นซากุระศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่า Sacred Sakura อันนี้ feeling คล้ายๆ Dragon Spine เนาะก็คือจะมีต้นไม้มาเพื่อให้เราเอาของเนี่ยต่างๆเนี่ยไปบูชาหรือว่าไปส่งเพื่อ อัพเลเวลแล้วเราก็จะได้ของรางวัลตามเลเวลนั้นๆที่เราอัพไปถึงนะครับโดยเจ้าต้นไม้ Sacred Sakura เนี่ยเราใช้อัพเลเวลโดย Electro Sigil นะครับก็จะเก็บได้ตาม map Inazuma นั่นแหละทีนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่ใช้ก็คือว่าเจ้าต้น Sacred Sakura เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ Electrogranum เจ้า Electrogranum เนี่ยมีเรื่องของค่าความแข็งแกร่งด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเอามาใช้ในการเจาะ barrier นะครับในระหว่างที่เราผจญภัยอยู่ที่ Inazuma เนี่ยมันจะมี barrier พวกนี้นะครับซึ่งเราจะผ่านเข้าไปได้เนี่ยเราจะต้องมี Electrogranum โดย barrier เนี่ยมีความแข็งแกร่งอยู่3ระดับ ก็คือตามที่เห็นนะครับตามรูปเลยคือเราจะเข้าไประดับสูงๆได้เนี่ยเราจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของ Electrogranum ก่อนนะครับทีนี้เจ้า Electrogranum เนี่ยลิ้นพันกันแล้วจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับจากเลเวลของ Sacred Sakura นั่นเองนะครับก็คืออัพเลเวลต้นไม้เยอะๆเผื่อเราไปเจอที่ไหนที่มันแข็งแกร่งสูงๆแล้วเรายังเข้าไม่ได้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจนั่นหมายความว่าเลเวลเรายังไม่พอก็ไปอัพเลเวลต้นไม้ให้เจ้า Electrogranum เนี่ยมัน แข็งแกร่งขึ้นก่อนที่จะฝ่าเข้าไปได้นะครับโดยมีถึง3ระดับนั่นเองเนาะคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับตรงนี้ผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะเกมมันยังไม่มานะครับอันนี้เดารอนะครับบอกตรงๆว่าเดาเนาะแล้วก็ในระหว่างที่เราผจญภัยเนี่ยเราจะเจอ Thunder Sphere นะครับตามรูปนี้นะฮะก็จะมีเป็นคล้ายๆแบบ ผีเสื้อหรือเปล่าจะเรียกว่าผีเสื้อก็ไม่เชิงนะคือมันจะลอยอยู่อะแล้วถ้าเรามี Electrogranum เนี่ยเราจะสามารถกดเพื่อที่บินขึ้นไปได้นะครับก็คือจะเป็นการใช้เพิ่มความสะดวกสบายในการสำรวจ map ให้เรานั่นเองเมื่อเราเจอปั๊บกดแล้วก็จะพุ่งฟึบขึ้นไปด้วยความรวดเร็วนะครับทำให้เราสามารถใช้การ ใช้ย้ายตัวเองไปตามจุดต่างๆใน map ได้นะครับก็ สะดวกสบายในการสำรวจนั่นแหละนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ใน barrier นะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า Thunderstone นะครับเจ้าก้อน Thunderstone เนี่ยมันจะ โจมตีเรานะครับถ้าเราไม่ได้มี Electrogranum อยู่เนาะคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราอาจจะใช้ Electrogranum ในการฝ่าเข้าไปนะครับซึ่งพอฝ่าเข้าไปแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า barrier มันจะหาย หรือว่าเราจะเข้าไปได้แต่ barrier ยังอยู่เนาะถ้า Electrogranum หายเนี่ยเราอาจจะต้องไปหามาติดตัวไว้ใหม่นะครับเพราะว่ามันจะช่วยกัน damage จากเสาอันนี้เจ้าเสาอันนี้มันจะโจมตีเรานะครับถ้ามี Electrogranum เนี่ยมันจะช่วย save เราได้ ประมาณนี้นะครับทีเนี้ย Electrogranum เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับย้อนกันนิดนึงเนาะคือมันจะเป็นของที่เอาไว้ใช้เพื่อปกป้องตัวเราด้วยนะครับแล้วก็ใช้ในการผจญภัยแก้ puzzle นู่นนี่นั่นอันเนี้ยถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยน่าจะคล้ายๆเจ้าผลึกก้อนหินสีแดงที่ Dragon Spine คนส่วนใหญ่น่าจะได้สำรวจกันมาหมดแล้วเนาะคือ Dragon Spine ร่างกายเรามันจะหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับถ้าเราไปตีหินสีแดงแล้วเก็บมาไว้กับตัวเนี่ย ช่วงนั้นนะคือเราจะไม่เป็นอะไรนะครับความหนาวเย็นมันจะไม่ขึ้นอยู่ระยะเวลาหนึ่งเนาะคือพอเราเล่นเล่นไปสักพักเนี่ยมันก็จะหายอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะนั้นนะครับน่าจะเหมือนกันน่าจะใช้ mechanic เดียวกันในการทำงาน ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเรื่องของ Electrogranum เนี่ยน่าจะไม่งงกันเนาะน่าจะไม่งงกันนะครับมี Bell Thunder อีกนะครับเขาบอกว่าบางพื้นที่ใน Inazuma เนี่ยมีความเข้มข้นของธาตุไฟฟ้าสูงจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสูญเสียพลังชีวิตไปเรื่อยๆนะครับการใช้ Electrogranum เนี่ยจะช่วยป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก Bell Thunder ได้ก็ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องใช้ Electrogranum ในการคุ้มครองตัวเองเนาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็มีแนะนำ Electro Series ก็จะมีจิตวิญญาณเซียนตัวใหม่นั่นเองนะครับก็คือตัวธาตุไฟฟ้านะครับเจอก็ไปส่งเหมือนเดิมเนาะเพื่อเอาของรางวัลนะครับ แล้วมีหินด้วยนะครับถ้าเจอพวกหินแบบนี้ก็ไปตีนั่นแหละนะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในแล้วเข้าใจว่าหินแบบนี้น่าจะใช้ธาตุไฟฟ้าในการระเบิดนะ เขาบอกเอาไว้ว่าต้องใช้ปฏิกิริยาธาตุบางอย่างนะครับก็มาดูกันว่าเราจะใช้ไฟฟ้าหรือใช้ไฟให้มันระเบิดเพราะของเดิมเนี่ยเราจะใช้พวกอาวุธประเภทดาบใหญ่ในการตีให้มันแตกเนาะ อันนี้เป็นบทที่1นะครับผ่านไป มาที่บันทึก Inazuma ฉบับที่2 <coughs> เกี่ยวกับกลไกและอุปกรณ์พิเศษนะครับก็ใน Inazuma เนี่ยก็จะมีอันนี้จะเป็นในหมวดของการแก้ puzzle นะครับหรือว่าปริศนาต่างๆนะครับเขาจะแนะนำเราคร่าวๆเนาะก็คือเราอาจจะได้ไปเจอบริเวณที่มันมีหิน3รูปแบบนี้นะครับ โดยหิน3รูปแบบนี้เราดูตามรูปคือถ้าเราเจอมันอยู่อย่างเงี้ยเจอมันอยู่แยกๆกันเนี่ยเราจะต้องทำให้มันเป็นเหมือนรูปนะครับก็คือพยายามทำให้มันเป็นไฟฟ้า เชื่อมโยงหากันให้ได้นะครับ อันนี้เป็นการแก้ puzzle อย่างหนึ่งแล้วก็จะได้รับของรางวัล โดยหินทั้ง 3 แบบเนี่ยก็คือจะมีหินที่ส่งกระแสไฟฟ้าได้นะครับ หินที่นำกระแสไฟฟ้าได้ แล้วก็เป็นหินที่ใช้รับกระแสไฟฟ้าได้ ก็จะมีคือตัวส่งตัวมันจะมีตัวปล่อย ตัวส่งแล้วก็ตัวรับนะครับ เข้าใจง่ายๆอย่างนี้เนาะ ก็คือเมื่อเราเจออะไรแบบนี้ก็คือพยายามให้มันเชื่อมไปหากันให้สุดเส้นทางนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะนี้แล้วเราก็จะได้รางวัล โดยตัวนำส่งเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราจะต้องหาหินเสมอไปนะครับ ถ้าเจอสลามไฟฟ้าหรือว่าตัวเราเองติดไฟฟ้าอยู่เนี่ย สามารถใช้ตัวเราไปแทนได้นะครับ ใช้ตัวเรานำส่งไฟฟ้าแทนได้นะครับในการแก้ puzzle แล้วก็เขาจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือเรานิดนึงครับ ก็คืออันนี้ที่รูปคล้ายๆธนูอันนี้เนาะตรวจสอบสายฟ้าเอาไว้ใช้ตรวจหาสิ่งมีชีวิตหรือว่านี่แหละกลไกต่างๆที่มีไฟฟ้าสถิตอยู่นะครับ ก็คือใช้ตรวจหาสิ่งที่มันติดไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อให้เราเอามาใช้งานได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ช่วยเหลือเราในการแก้ puzzle อะไรแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง puzzle นะครับ ก็คือคล้ายๆนี่แหละนะครับ อย่างที่เห็นตามรูปอธิบายไม่ถูก ก็คือเขาจะให้เราทำให้มันสว่างให้เหมือนกันหมดทั้ง 3 อันเนาะ คือเข้าใจว่าเราโจมตีแล้วมันจะหมุนนะครับ หมุนเพื่อหาด้านที่ถูกต้อง แล้วก็จะได้รับของรางวัล อันนี้เป็นรูปแบบ puzzle ของ Inazuma นั่นเอง ก็น่าจะเจอเยอะหน่อยนะครับ อะไรแบบนี้เนาะ น่าจะเจอกันเยอะนิดนึงนะครับ ก็เอาไว้ให้เราเล่นกันระหว่างที่เราผจญภัยนะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะเป็นเสาเนาะ มีเป็นเสาที่ชื่อว่า Sacred Stone แล้วก็ Thunder Barrier นะครับ โดยเสาอันนึงเนี่ยจะปล่อยไฟฟ้าได้ ส่วนอีกเสาหนึ่งจะเป็นเสาที่เอาไว้รับไฟฟ้านะครับ ก็ถ้าตามรูปเลยเขาบอกว่าให้นักเดินทางค้นหาตำแหน่งของ Sacred Stone ให้เจอเสียก่อน จากนั้นค่อยกำหนดเส้นทางที่ต้องการส่งกระแสไฟฟ้าไป ก็ให้มันเรียกว่าหากันให้เจอก่อน หรือว่าหมุนด้านให้มันตรงกันก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อยทำให้เสาเนี่ยมันปล่อยไฟฟ้าไปหากัน คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน mechanic ที่เอาไว้ใช้ปลด puzzle อะไรต่างๆ แถวๆบริเวณที่เราเจอนะครับ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ มีตัวนี้เจ้าหมีร้องเพลงเนี่ย <laughs> นะครับ อันนี้เขาชื่อว่าบาเคดานุคินะครับ ก็คือถ้าเจอก็น่าจะให้ตามหานั่นแหละเนาะ จะได้รับรางวัลนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเจ้าบาเคดานุคิเนี่ยมีความสามารถในการจำแลงกายเป็นสิ่งต่างๆได้ อย่าลืมสังเกตความเปลี่ยนแปลงรอบๆตัวให้ดีล่ะ นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับฉบับที่ 2 ก็เท่านี้ ถัดมาฉบับที่ 3 นะครับ ฉบับที่ 3 นี่เป็นเรื่องของศัตรูนะครับ แนะนำศัตรูหรือว่า monster ตัวใหม่ที่เราจะได้เจอกัน ก็อันนี้เป็นบอสนะครับ Pyro Hypostasis หรือว่าลูกบาศก์ไฟก็น่าจะได้เห็นกันไปบ้างแล้วเนาะ ก็เจ้าตัวนี้จะอยู่ที่เกาะอันนาสุกะนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดแต่แรกเลยหรือเปล่านะครับ อันนี้รอติดตามกันต่อไป อีกตัวหนึ่งนะครับ Perpetual Mechanical Array เจ้าตัวนี้ผมขอเรียกว่าลูกบาศก์เครื่องจักรละกัน มันรูปทรงก็คือเป็นแก๊งลูกบาศก์เหมือนตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องจักรเนาะ เป็นตระกูลแบบลูนการ์ดอะไรแบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งบอสนะครับที่เราจะได้สู้ที่ Inazuma นั่นเอง ปึ๊บแล้วก็แนะนำ monster ครับอันนี้จะเป็นแก๊งโนบุชินะครับหรือว่าแก๊งซามูไรพเนจรอันนี้จะเหมือนพวกแก๊งกองโจรล่าสมบัติที่เราเจอที่มอนสตาร์หรือว่าหลีเย่นั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งในแก๊งกิกี้ ประเภทใหม่ที่เราจะได้เจอที่ Inazuma นั่นเองนะครับโดยเจ้าพวกนี้มีหลายระดับเลย นะครับจะมีนี่มีเป็น ฮิตสุเคบันนะครับเจ้าตัวนี้จะมีการเนี่ยโยนระเบิดดอกไม้ไฟใส่เราได้ตามรูปนะครับแล้วก็มีด้านล่างก็จะเป็นจินโตบันอันนี้จะมีออร่าสีดำๆนะครับจะดูตัวโตๆหน่อย อะไรประมาณนี้นะครับมีคิโคบันด้วยในตัวนี้จะใช้หน้าไม้ไฟฟ้ายิงใส่เราได้ ก็ต้องเรียกว่าเป็นรูปแบบ อัปเกรดของกิกี้ที่นี่นั่นเองนะครับเป็น monster กิกี้ในแบบเวอร์ชันอัปเกรดเนาะแล้วก็จะมีตัวหัวโจกด้วยนะครับมีไคลากิ มีตัวหัวโจกด้วยนะครับก็คือจะเป็นนักดาบเพลิงแล้วก็นักดาบไฟฟ้านั่นเองนะครับจะเป็น monster ที่เราจะได้พบที่ Inazuma เป็นแก๊งแบบตัวซามูไรซามูไรเลย ประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่าลืม Mirror Maiden นะครับน่าจะได้เห็นกันไปแล้วในคลิป trailer เปิดตัวเนาะก็เป็นฟาตุยนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในฟาตุยเนาะเป็นฟาตุย Maiden นะครับใช้น้ำเป็นการโจมตี ต้องเรียกว่าเป็นฟาตุย mage น้ำนั่นเอง เป็นฟาตุยสาว mage น้ำนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเก่งกว่า2ตัวที่เราได้เจอในเกมหรือเปล่านะครับมันดูแตกต่างจาก2ตัว ค่อนข้างชัดเจนเนาะค่อนข้างชัดเจนนะครับ <coughs> ประมาณนี้ แล้วก็แน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นเขต Inazuma เนาะพวกแก๊งฮิริเชลเนี่ยก็จะได้รับการอัปเกรดนะครับให้เป็นธาตุไฟฟ้าด้วยนั่นเองก็จะได้เจอ ฮิริเชลไฟฟ้ากันนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะมี Abyss Mage ไฟฟ้าหรือเปล่าแต่เท่าที่เห็นใน trailer เนี่ยมันมีแล้วนะ เท่าที่เห็นตามคลิปหลุดคลิปอะไรเนี่ย Abyss Mage ไฟฟ้ามันมีนะครับ Abyss Mage เกาะไฟฟ้าแต่ในนี้เขาไม่มีแนะนำเนาะก็ยังไม่รู้ว่าจะอัปเดตมาเลยหรือเปล่านะครับ ฉบับสุดท้ายนะครับฉบับที่4ไม่รู้ว่าก่อนที่เซิร์ฟจะเปิดเนี่ยจะมีฉบับอื่นมาหรือเปล่าแต่วันที่ผมทำคลิปเนี่ยมีอยู่แค่4ฉบับนะครับก็มาแนะนำกันให้มันครบๆไป ก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกทรัพยากรแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่เราจะหาเก็บได้นะครับเริ่มที่ซากุระบลูม ถ้าเราไปเจอพวกกลุ่มที่เป็นหิ่งห้อย คล้ายๆเป็นหิ่งห้อยเป็นใบซากุระกระจุกลอยๆกันอยู่เนี่ยให้เอาการโจมตีแบบไฟฟ้านะครับโจมตีใส่ อย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับก็จะไปเก็บได้นะครับเป็นหนึ่งในวัตถุดิบใหม่นั่นเอง แล้วก็มีการแนะนำพวกเนี่ยครับเป็นวัตถุดิบประเภทพืชเนาะพืชหรือว่าดอกไม้นะครับนาคุวีด เดนโดรเบียมแล้วก็ลาเวนเดอร์เมลอนรวมถึงแมลงอย่างโอนิคาบุโตะด้วย นะครับเหล่านี้จะเป็นวัตถุดิบทรัพยากรใหม่ๆที่เราจะเก็บได้จาก Inazuma ก็มาหาดูกันนะครับว่าจะเอาไปใช้อัพตัวอะไรคิดว่าน่าจะไม่พ้นในการเอาไปอัพตัวละครแหละ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายเล่นการน้ำชานะครับพลาดไม่ได้เนาะท่อนไม้นะครับหรือว่าต้นไม้ประเภทใหม่นั่นเองมีไม้ยูเมมิรุไม้เมเปิลไม้อาราเรียแล้วก็ไม้โอโตกิ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลอัปเดตนะครับเตรียมความพร้อมสู่ Inazuma เนาะที่ทาง Official เนี่ยเขาปล่อยมาให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับก็ดูว่าเปิดจริงเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน นะครับอันนี้มาแนะนำกันคร่าวๆก่อนนะครับเรื่องของอุปกรณ์อะไรใหม่ๆต่างๆเวลาไปเจอแล้วเราจะได้ไม่งงไงว่าแบบ เฮ้ยอันนี้แปลกๆเว้ยไอ้หินพวกนี้มันเล่นยังไงนะเนี่ยเจอท่อนไม้เจออะไรแปลกๆเจอ barrier เฮ้ย barrier ผมเข้าไม่ได้เข้ายังไงนะเนี่ยเรามาเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไงเวลาที่เราได้ไปเล่นแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ เข้ามารับชมแล้วกันเนาะใครเข้ามาดูกันแล้วยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับใครกำลังมองหาเว็บเติมเงินเติมเกมราคาถูกเนี่ยก็ลิงก์ด้านล่างนะครับร้าน The Hunt Shop ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับไปใช้บริการกันได้นะครับส่วนใครอยากจะสนับสนุนกันก็ช่องทางสนับสนุนก็อยู่ใต้คลิปแล้วเช่นกันนะคลิปนี้น่าจะประมาณนี้เนาะไว้ยังไงเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าโอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ